ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ผมมาเปิดคลิปที่นาของเราอีกแล้วนะครับวันนี้ วันที่ 12 วันสงกรานต์นะครับนี่ เริ่มขึ้นพรุ่งนี้แล้วครับ นี่ข้างหลังผมครับข้าวเมล็ดพันธุ์กข51นะครับข้างหลังนี้ครับ นาของเรา ตอนนี้อายุได้อยู่ 88 วันนะครับ ในวันที่ 14 นี้สงกรานต์นี้ก็ได้อยู่ 3 เดือน 90 วันนะครับตอนนี้ เหลืออีก 2 วันนะครับ จะ 3 เดือน 90 วันนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสุดยอดจริงๆนะครับเมล็ดพันธุ์กข51นะครับ รวงหนารวงแน่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมคลิปว่า กข51จะเป็นยังไงบ้างอายุ เกือบ 90 วันนะครับตอนนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้เลยครับท่านผู้ชมเพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็นกข51ข้าวเมล็ดพันธุ์ทั้งนั้นนะครับนี่สุดยอดจริงๆนะครับ อายุได้อยู่ 88 วันครับเดี๋ยวอีก 2 วันจะ 90 วันนะครับ 3 เดือน เรามาดูกันนะครับว่า เมล็ดเขาเป็นยังไงบ้างครับนี่ท่านผู้ชม หน่อเยอะจริงๆนะครับนี่ดูจะออกเหลืองๆนะครับ ทางเหนือเขาห้องว่า เหลืองหางแล้วครับนี่เข้าเหลืองหางแล้วครับนี่ หน่อเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่ สุดยอดมากครับ นี่ครับ นี่ เริ่มเหลืองแล้วครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆดูนะครับ แค่88 วัน 88 วันเท่านั้นเองครับ ดูต้นของเขาครับ ใบเขียว หน่อเยอะ ไม่มีโรค เห็นไหมครับท่านผู้ชม ดูยอดใบเขาครับเขียวขจีเหมือนเดิมครับ ต้านทานโรคดีมากครับข้าวเมล็ดพันธุ์นี้กข51ครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้ ลองเปลี่ยนมาทำ ข้าวกข51บ้างครับเพราะว่า เขาทนโรคจริงๆนะครับ เกือบ 3 เดือนนะครับ ต้นของเขาก็ยังสมบูรณ์เขียวอยู่นะครับนี่ หน่อเยอะ รวงแน่น นี่ครับ นี่ครับ เมล็ดสวยมากครับนี่ ดูต้นเขาสมบูรณ์จริงๆครับไม่มีโรค ใบไหม้ใบทางเหนือของห้องใบไหม้ใบแห้มเลยครับนี่ทางเหนือของห้อง ทนโรคจริงๆนะครับ นี่ รวงสวย แต่กอเยอะ ดูครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่ทนโรค หน่อเยอะด้วยครับสมบูรณ์กันจริงๆนะครับนี่ต้นเขา ยังเขียวขจี เหมือนเดิม ใบเขาสมบูรณ์จริงๆครับเมล็ดเขาก็สมบูรณ์ด้วยนะครับนี่ หน่อเยอะ นี่ครับ สวยไหมครับ ผมว่าหลังสงกรานต์นี้เริ่มจะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วครับ อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ115วันถึง120วันนะครับตอนนี้เกือบ90วันแล้วครับอีก2วันวันที่14ก็ครบ90วัน ต้นเขาสมบูรณ์จริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆลองมา ทดลองปลูกกันดูนะครับนี่ ปริมาณต่อตันปีนี้ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่นะครับ สุดยอดมากครับกข51นี่ครับ งามจริงๆนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ เนี่ยเรามานาวันนี้มาดูข้าวกข51ครับข้าวเมล็ดพันธุ์กข51อายุได้อยู่เกือบจะ3เดือนนะครับเหลืออีก2วัน จะครบ3เดือนนะครับวันที่14ที่จะถึงนี้ครับสงกรานต์นี่ก็3เดือนนะครับ90วัน ก็ข้าวของเราก็เริ่ม เหลืองบ้างแล้วครับนี่ เริ่มมีสี เหลืองๆแล้วครับผมว่าประมาณ ปลายเดือนเมษาก็คงได้เก็บเกี่ยวนะครับนี่กข51ครับ ครับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อน ก่อนจบคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆ ถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมเพื่อนได้รับชมกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมช่องเสถียรใจกลางดุกครับขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ